สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ โดยวันนี้นะคะจะมาพูดถึงภาพรวมที่น่าสนใจเกี่ยวกับยุทธวิธีของการโจมตีลึกจากทางฝั่งของยูเครนกันนะคะ ที่ก็กำลังพลิกเกมในสงครามอยู่ในปัจจุบัน โดยวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงสองหัวข้อหลักกันในวันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของการเปิดเผย รายการเต็มของเป้าหมายในรัสเซียที่ถูกโจมตีด้วยอาวุธต่างๆ ตั้งแต่เจ้า FP-1 จนถึง FP-5 ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้และกับอาวุธใหม่ค่ะ ที่ก็อยู่ข้างหน้าแนวรบอย่างเจ้า FP-2 ซึ่งก็ไม่ได้เป็น เอฟ พี วี นะคะ แบบโดรนทั่วไป หรือเป็นแบบเจสนะคะ แต่มันเป็น strike drone จริงๆ ที่ก็ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจแนวหน้าโดยเฉพาะ จะมาพูดถึงตรงนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เข้าสู่ในเรื่องของรายละเอียดของระบบต่างๆ ของทางฝั่งของยูเครนกันก่อนนะคะ เพราะในช่วงหลังปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะ ว่ามันจะมีการเติบโตของอุตสาหกรรมอาวุธภายในประเทศเป็นอย่างมากในทางฝั่งของยูเครนเขา โดยเฉพาะในด้านของโดรนต่างๆ และอาวุธทางไกลต่างๆ อย่างเช่นบริษัทอย่าง Firepost ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเจ้า FP-1 และ FP-5 ก็กลายเป็นหนึ่งในหัวใจของยุทธศาสตร์ของยูเครนในปัจจุบัน ระบบอาวุธดังกล่าวนะคะ ก็จะมีลักษณะเฉพาะเลยนั่นอย่างแรก ราคาถูกกว่าอาวุธตะวันตกหลายเท่า ผลิตภายในประเทศของตนและปรับตัวได้เร็วตามสถานการณ์ ในในเรื่องของการโจมตีลึก Black Irish ของรัสเซียที่ไม่ใช่เพียงแค่แนวหน้าธรรมดา และทำให้ทางฝั่งของรัสเซียนั้นต้องเผชิญกับภัยใหม่นอกเหนือจากแนวรบในด้านหน้าอีกด้วย ฉะนั้นนะคะเมื่อเราพูดถึงเจ้า FP-1 FP-5 และ FP-2 เนี่ยจึงไม่ใช่เพียงแค่อาวุธใหม่ๆเฉยๆเท่านั้น แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงในทางยุทธศาสตร์โดยตรง มาพูดถึงเจ้าสองตัวนี้กันค่ะสำหรับเจ้า FP-1 นะคะ เจ้าระบบ FP-1 เนี่ย เจ้า FP-1 มันเป็นโดรนโจมตีแบบ One Way Attack Drone คือบินแล้วเสียสละตัวเองที่พัฒนาจากทางฝั่งของบริษัท Fireport ถูกออกแบบมาให้มีระยะการบินที่มากกว่าถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร จนถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ในบางรายการ ต้นของมันเนี่ยต่ำกว่าอาวุธลักษณะชนิดเดียวกัน ซึ่งถ้าทางฝั่งของยูเครนเนี่ยสามารถยิงได้เป็นจำนวนมาก และเพิ่มความยืดหยุ่นในการทำภารกิจ และเจ้า FP-5 ค่ะ หรือในชื่อของมันที่ก็มีชื่อหนึ่งก็คือเจ้าฟลามิงโก ที่ก็มีระยะไกลเป็นอย่างมาก ซึ่งมันนะคะก็มีรายงานว่าอยู่ที่ราว สามพัน กิโลเมตร และสามารถบรรทุกหัวรบได้มากกว่าถึง หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมด้วยกัน ซึ่งถือเป็นก้าวสู่ในเรื่องของยุทธศาสตร์ทางไกลที่สุดของยูเครนที่ไม่ใช่เพียงแค่เส้นรบหรือแนวหน้าเท่านั้น แต่มันก็เข้าไปถึงพื้นหลังของรัสเซียโดยตรง ที่ต้องการจะเข้าลึกและโจมตีได้ในที่สุด จะตามบทรายงานหลาย ๆ ที่ค่ะ มันมีการเปิดเผยนะคะว่ารายการเต็มหรือ full list ของเป้าหมายในรัสเซียที่ก็ถูกโจมตีด้วยเจ้า FP-1 และ FP-5 ในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ รายการนี้นะคะก็รวมถึงสถานที่หลากหลายด้วยกัน เช่นคลังอาวุธจากทางฝั่งของรัสเซีย แหล่งพลังงาน โครงสร้างพื้นฐานในด้านของระบบโลจิสติก ฐานทัพโรงงานอื่น ๆ ต่าง ๆ และนอกจากนี้ก็ยังมีเปิดเผยข้อมูลสำคัญที่แสดงเห็นว่ายูเครนนั้นสามารถมองได้ไปถึงทางฝั่งของรัสเซียลึก และโจมตีได้ ส่งสัญญาณถึงทางฝั่งของรัสเซียว่าวันนี้เนี่ยแนวหลังเนี่ยจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป และสร้างผลจิตวิทยาในทางฝั่งของรัสเซียทางในด้านของการรักษาความปลอดภัยและการใช้ทรัพยากร ถ้าวิเคราะห์ในเชิงของยุทธศาสตร์ค่ะแน่นอนนะคะว่าการมีอาวุธเจ้าเหล่านี้เนี่ยสามารถเข้าลึกได้ถึงขนาดนี้ ก็เป็นการเปลี่ยนในเรื่องของการรอรับ เป็นไปการโจมตี ซึ่งก็สร้างความได้เปรียบในเชิงของจิตวิทยาเป็นอย่างมาก และรัสเซียนั้นก็จำเป็นจะต้องเพิ่มในเรื่องของงบประมาณ และทรัพยากรในการป้องกันแนวหลัง ซึ่งก็เป็นการเพิ่มภาระและลดความยืดหยุ่นของเขาลง ยูเครนก็จะใช้ความได้เปรียบในด้านของต้นทุนต่ำผลการโจมตีสูง เพื่อสร้างแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มันก็ยังคงมีคำถามเช่นกันว่าในเรื่องของความแม่นยำ ความสามารถระบบกันทางฝั่งของรัสเซีย และจำนวนที่ผลิตได้จริงเนี่ยสำหรับเจ้าตัว FP-1 และ FP-5 เนี่ยจะยังสามารถเป็นแบบนั้นได้จริงหรือไม่ หรือว่ามันจะสามารถทำได้จริง ๆ กับการโจมตีแนวหลังด้วยค่ะ และสำหรับเจ้า FP-2 ค่ะสำหรับโดรนโจมตีแนวหน้านะคะ อีกตัวหนึ่งเลยก็เป็นตัวนี้นะคะก็ถือว่ามีความใหม่นะคะในเรื่องของรุ่นใหม่ของทางฝั่งของยูเครน ที่ก็ถูกออกแบบมาให้ใช้ในแนวหน้ามากกว่าจะเป็นการโจมตีลึกหรือ deep strike เช่นเดียวกับเจ้า FP-1 และ FP-5 คำว่า not an เอฟ พี วี และ not a jet เนี่ยมันแปลได้ว่าเจ้า FP-2 เนี่ยไม่เพียงแค่เป็นโดรน เอฟ พี วี หรือ first person view ค่ะ โดยที่เขานะคะก็ใช้ในเรื่องของผู้คุมระยะไกลแบบ Hobbyist หรือการสอดแนมที่ไม่ใช่เจสที่มีระบบเครื่องยนต์เทอร์โบแฟตขนาดใหญ่ แต่มันเป็นโดรนแบบ stick ที่ถูกออกแบบมาเฉพาะในภารกิจการโจมตีแนวหน้า ซึ่งจากตามรายงานหลายแหล่งนะคะ ก็บอกว่าเจ้า เอฟ พี ตัวนี้เนี่ยมันมีหัวรบราวๆหนึ่งร้อยห้า กิโลกรัม และถูกใช้ในการโจมตีในแถบฝั่งของรัสเซียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยจนถึง สองร้อย กิโลเมตรด้วยกันจากแนวหน้า ลักษณะเด่นของเจ้า FP-2 นะคะ ก็ถูกใช้ในภารกิจแนวหน้าก็อย่างพวกโจมตีคลังน้ำมัน แหล่งสนับสนุนโลจิสติกของรัสเซียที่ก็อยู่ไม่ไกลจากขอบเขตแนวหน้า และด้วยขนาดของมันและต้นทุนของมันที่ก็เหมาะสมทำให้เจ้า FP-2 เนี่ยสามารถถูกผลิตและใช้ซ้ำได้มากกว่าระบบหนักอย่างเช่นขีปนาวุธล่องลอย ช่วยเติมเต็มช่องว่างระหว่างโดรนเล็กและขีปนาวุธล่องลอย ให้ยูเครนนั้นสามารถใช้เวอร์ชันกลางที่เร็วและยืดหยุ่นได้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญและก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งค่ะสำหรับโอกาสของมันนะคะ เจ้า FP-2 เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ช่วยในการโจมตีแนวหน้าได้เร็วสุดๆ ลดในเรื่องของการเตรียมการ เพิ่มความยืดหยุ่น และสร้างความหวาดกลัวให้กับทางฝั่งของตรงข้าม ส่วนด้านของความท้าทายค่ะ คือด้วยความที่ว่าแนวป้องกันของรัสเซียเนี่ยอาจจะสามารถปรับตัวได้เร็วขึ้น ระบบการส่งกำลังบวกกับการนำทางก๊าซอาจจะถูกรบกวน แล้วก็สูญเสียในเรื่องของโดรนที่ก็ยังเป็นประเด็นอีกด้วย คือจริงๆนะคะ คือทางฝั่งของยูเครนในปัจจุบันเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของโดรนมากขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีการผสมผสานทั้งในการโจมตีลึก โจมตีแนวหน้าอะไรอย่างนี้ไป มันก็จะมีความท้าทายแตกต่างกันไป ซึ่งก็ต้องทำการพัฒนาต่อไปนั่นเอง ส่วนหน้าของจุดที่ควรจับตามองแล้วก็เป็นคำถามปลายเปิดอย่างหนึ่งเลยก็คือทางฝั่งของยูเครนเนี่ยจะสามารถผลิตเจ้า FP-1 FP-5 และ FP-2 เนี่ยได้ระดับจำนวนมากได้มากแค่ไหน และความต่อเนื่องนั้นเนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนกันเชียว และทางฝั่งของรัสเซียนะคะจะตอบโต้แบบไหนอีกด้วย การที่เขาเนี่ยเพิ่มเรื่องของระบบต่อต้านโดรน ขีปนาวุธต่างๆ การย้ายฐาน ข้างหลัง หรือในเรื่องของการใช้ยุทธวิธีอย่างกระจายทรัพยากรมากขึ้นล่ะ มันจะเป็นผลอย่างไรต่อ และผลกระทบในทางของต่อภูมิภาคค่ะ ถ้าทางฝั่งของยูเครนเนี่ยมีอาวุธทางไกลเพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้ประเทศเพื่อนบ้าน โครงสร้างพื้นฐานทางทะเล พลังงานต่างๆ และโลจิสติกส์ในยุโรปเนี่ยจะเป็นอย่างไร และความเสี่ยงค่ะของการปะทะกับอาวุธที่ก็ขยายตัวเช่นกัน เมื่ออาวุธทางไกลมันเพิ่มขึ้นเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดความผิดพลาด ความเสียหายต่อพลเรือน หรือการปะทะกับประเทศที่สามหรือ third party ก็จะยิ่งมากขึ้นด้วย และในด้านของสงครามเทคโนโลยีเองค่ะ ที่การแข่งขันในด้านของโดรน ขีปนาวุธ และระบบป้องกันเนี่ยก็จะกลายเป็นสิ่งสำคัญยิ่งขึ้นอย่างไรอีกด้วย คือมันก็ต้องคิดแนวหน้าแนวหลังเหมือนกันว่าเออเนี่ยถ้าใช้ตัวนี้ไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อในอนาคต และมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างที่มันจะกระทบต่อตัวเองมากไหม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนวันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ